สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมมีพี่ๆสมาชิกถามเข้ามานะครับ ทางร้านซ่อมอย่างเดียวมีขายไหมนะครับ ที่จริงทางร้านเนี่ยมีขายมีจำหน่ายเครื่องปริ้นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ แต่ผมไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปอาการขายการรีวิวลงนะครับ ส่วนมากจะเป็นคลิปซ่อมนะครับผมเครื่องนี้นะครับจะเป็น Epson แอล สามสองหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องรุ่นใหม่ที่ออกมาแทน แอล สามหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับผมแต่วันนี้เราจะมาดูเครื่องใหม่กันนะครับ เครื่องนี้ลูกค้าสั่งนะผมก็เลยจะถ่ายรีวิวให้ดูนะครับว่าเครื่องใหม่นะครับ ถ้าเราสั่งมานะครับ ข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมแล้วเราจะทำยังไงนะครับสำหรับคนที่แบบซื้อเครื่องใหม่มานะครับผม นี่นะครับ ด้านในนะครับ ผมก็จะมีหมึกแท้มากับตัวเครื่องนะครับ ข้างในต้องเป็นหมึกแท้แบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมไม่งั้นถ้าเป็นหมึกเทียบหรือเติมมาแล้วต้องระวังด้วยนะครับ บางทีเป็นหมึกเทียบมานะครับการจะขาดนะครับ ก็จะมีหมึกแท้มาสี่ขวดนะครับ ผมมีแผ่น driver มาให้นะครับ ผมพร้อมคู่มือการเติมหมึกการใช้งานนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะตัวเครื่องให้ดูก่อนนะ จะมาสอนนะครับ ผมวิธีรีเซ็ตเครื่องใหม่นะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสายไฟนะครับผม เนี่ยก็จะเป็นสาย ยู เอส บี เชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องใหม่นะครับผม สำหรับใครเวลาซื้อเครื่องใหม่นะครับ เราสามารถซื้อไปเซตเองได้นะครับผมเพราะว่าบางทีเราไปซื้อมานะครับ แล้วมันมีน้ำหมึกมาในตัวเครื่องนะครับ ผมเราไม่รู้ว่าหมึกที่เราได้มานะครับ เป็นหมึกแท้หรือหมึกเทียบนะครับผม จากนั้นเราก็แกะพวกนี้ฮะ แกะสติ๊กเกอร์สีฟ้าเรานะออกให้หมดเลยนะ ตัวนี้จะเป็นแท้งแท้จากโรงงานนะครับ แกะออกให้หมดเลยนะครับ ผมที่เป็นสติ๊กเกอร์ที่เป็นตัวสติ๊กเกอร์สีฟ้าแบบนี้นะครับผม เราอย่าเพิ่งไปงัดตัวเครื่องขึ้นนะเดี๋ยวหักนะครับ เขาจะแปะ ติดพวกอุปกรณ์ไว้นะ เพื่อที่จะไม่ให้มันขยับนะครับ เวลาแพ็คนะครับผม ตรงนี้ไม่จำเป็นต้องแกะก็ได้นะครับ หรือจะแกะก็ได้นะครับ ผมอันนี้ไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเติมหมึกเข้าไปก่อนนะครับ ผมเติมหมึกเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้คือตรงเปิดน้ำหมึกนะครับ ผม หมึกก็เติมง่ายๆนะครับ ผมไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ เราก็ เสียบเติมได้เลยนะครับ ผม มันจะเป็นล็อกใครล็อกมันนะครับ อันนี้คือหมึกสีดำนะครับ ผม เดี๋ยวเราเปิดแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่หมึกไม่หกนะครับ ผมเห็นไหมไม่หกนะครับ แล้วก็เนี่ยวางลงไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะเติมลงไปเองนะครับ ไม่ต้องบีบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผม วางนะครับผมตามสีเลยนะครับมันจะเป็นล็อกใครล็อกมันนะครับผม ปริมาณน้ำหมึกเราก็มองตรงแท้งเห็นไหมครับพอเราเติมน้ำหมึกก็จะเนี่ยไหลขึ้นมานะครับผมเติมลงไปในตัวแท้งนะครับ หนึ่งขวดนะครับเติมได้หมดพอดีนะครับคือหมดแท้งเลยนะครับไม่มีเหลือเลยนะนะครับหนึ่งขวดก็หมดเลยนะครับ นี่สีเหลืองนะครับ แล้วแค่วางลงไปนะผมไม่ได้กดเลยนะเนี่ยผมก็แค่วางลงไปนะครับผม สีน้ำเงินนะครับ หมดเลยนะครับเหลืออยู่นิดนึงนะฮะ ขวดนี้ก็เก็บไว้ให้ลูกค้าดูนะครับว่าเราใช้หมึกแบบไหนเติมนะครับเพราะบางที เราเติมให้ลูกค้าลูกค้าจะได้สบายใจว่าหมึกที่เติมคือหมึกแท้นะครับผมเพราะว่าถ้าเจอหมึกเทียบเนี่ยเวลาเครื่องมีปัญหาประกันจะขาดนะครับเขาจะมีกระดาษนะครับไว้ตรวจค่าน้ำหมึกนะครับบางคนอาจจะถามว่าเอ้ยเราใช้หมึกใช้หมึกเทียบเนี่ยศูนย์เขาจะรู้ได้ไงรู้นะครับเขาจะมีกระดาษตรวจวัดค่าน้ำหมึกของเขานะครับผมถ้าเอาไปใส่สีเขานะครับค่ามันจะขึ้นนะครับถ้าใส่สี หมึกเทียบนะครับค่ากระดาษก็มันก็จะเปลี่ยนไปจากหมึกของเขานะครับผมก็จะทำให้ศูนย์รู้ได้นะครับว่าเราไม่ได้ใช้หมึกแท้นะครับผม ส่วนถ้าหมึกแท้หมดเราอยากจะประหยัดให้ซื้ออ่าซื้อหมึกเทียบมาใส่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแล้วก็ใช้หมึกเทียบเติมได้เหมือนกันแต่ประกันจะขาดนะครับแต่ครั้งแรกผมอยากให้ใช้หมึกแท้นะครับเพราะว่าเผื่อเครื่องมันอุบัติเหตุหรือมีปัญหามานะครับเราจะได้เคลมศูนย์ได้นะครับผม ไปก็สีแดงนะครับ วางไปได้เลยนะครับเห็นไหมมันจะเติมปุ๊บลงไปเรื่อยๆนะครับผม เครื่องใหม่ต้องเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าบางทีเราสั่งในเว็บไซต์หรือสั่งในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าหมึกที่เขาเติมเนี่ยเป็นหมึกแบบไหนเพราะว่าบางบางที่นะครับเขาไม่ได้แจ้งลูกค้านะครับบางทีเขาเอาหมึกเทียบเนี่ยเติมแล้วก็เอาหมึกแท้เนี่ยไว้จำหน่ายนะครับราคามันก็จะร้านเขาก็จะได้กำไรมากนะครับผมเพราะหมึกแท้ขายขวดละสองร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับหมึกเทียบขวดละร้อยอย่างเงี้ย บางบางที่เขาก็จะเอาหมึกเทียบมาเติมให้ลูกค้าแล้วก็จะประกันร้านให้นะครับจะไม่ประกันศูนย์นะครับผม อย่างของที่ร้านก็แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับผมอยากใช้หมึกเทียบก็ได้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับถ้าเป็นหมึกแท้ก็อีกราคาหนึ่งนะครับก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกนะครับผม พอเติมหมดแล้วนะครับผมก็ ปิดนะครับปิดนี่ฮะ อ่าเดี๋ยวผมจะอ่าเอา สายไฟนะครับผมเสียบเข้าเครื่องนะครับทำการเปิดเครื่องดูก่อนนะ ทำการเปิดเครื่องนะครับ นี่คือเครื่องใหม่ครั้งแรกนะครับผมจะเป็นแบบนี้ทุกครั้งนะถ้าเป็นเครื่องใหม่นะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ไฟเขียวกระพริบอยู่นะ ตอนนี้หมึกหมึกในสายแท้งจะยังไม่มีนะครับเนี่ยน้ำหมึกในสายจะยังไม่มีนะครับเพราะเครื่องยังไม่ได้ทำการดูดน้ำหมึกเข้าไปในตัวตลับหรือตัวรับหัวพิมพ์นะครับ พอไฟแดงขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับเครื่องใหม่พอไฟแดงขึ้นแบบนี้ให้เราเอานิ้วนะครับกดตรงตรงรูปไฟแดงขึ้นนะครับแบบนี้นะกดค้างไว้นะครับ อ่าพอไฟแดงหายนะครับก็ปล่อยมือตอนนี้ไฟจะกระพริบนะครับสลับกันไปมาแบบนี้นะครับเพื่อตรงนี้นะครับขั้นตอนนี้เนี่ยตัวเครื่องเขาจะชาร์จน้ำหมึกจากตัวแท้งที่เราเติมเข้าไปนะครับไหลไปตามสายนะครับไหลไปตามสายแล้วก็ลงหัวพิมพ์นะครับผมขั้นตอนนี้อาจจะใช้เวลานานนะครับประมาณ อ่าสิบถึงยี่สิบนาทีนะครับผมให้เพื่อนๆรอนะครับไม่ต้องไปทำอะไรมานะบางทีบางคนอาจจะงงว่าทำไมเครื่องมันมันถึงกระพริบแบบนี้แล้วมันทำงานหนักนะครับผมมันทำงานอยู่ตลอดเวลานานมากสิบยี่สิบนาทียังไม่หายนะครับบางคนไปกดปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่นะครับผม ไม่ต้องนะครับขั้นตอนนี้เรารอเลยนะครับรอจนไฟเขียวตรงนี้ครับมันหยุดนิ่งแล้วก็ไฟแดงไม่ขึ้นนะครับผมรอไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวรอให้เครื่องนะครับมันเซตให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเรามา test ดูพร้อมกันอีกรอบนึงนะครับตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับผม หลังจากที่เครื่องนะครับทำการ warm เสร็จแล้วไฟเขียวจะค้างแบบนี้นะครับถ้ากรณีที่เพื่อนๆไม่ได้ต่อคอมพิวเตอร์นะครับแล้วอยากจะ test สีออกมานะครับให้ปิดเครื่องก่อนนะครับ พอเครื่องดับแบบนี้แล้วใช่ไหมครับให้เรากดปุ่มนะครับผมปุ่มนี้นะครับที่เป็นปุ่ม stop reset ปุ่มสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับกดค้างแล้วก็กดปุ่ม power นะครับให้ไฟติดนะครับ ค้างไว้นะครับผม เห็นไหมครับพอกดค้างไว้นะครับเครื่องนะครับผมจะทำการ print test ออกมานะครับผม นี่นะครับ กดค้างไว้พอเครื่องมัน print test แล้วก็ปล่อยมือออกนะครับผม คือเราเขาจะปริ้นเช็คหัวพิมพ์ออกมาให้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่เราไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์นะครับบางคนไม่ได้ test นะครับผมไม่ไม่ได้ต่อไม่ยังไม่ได้ลง driver นะครับผมเห็นไหมสีดำจะออกมาครบนะครับสีน้ำเงินสีแดงสีเหลืองออกมาครบนะครับเครื่องใหม่นะครับซื้อมาทุกครั้งเลขต้องเป็นศูนย์ศูนย์หมดเลยนะครับผมเห็นไหมนะครับจะไม่มีตัวเลขขึ้นแต่ถ้ามีตัวเลขขึ้นไม่เกินร้อยนะครับไม่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเพราะบางทีเราให้ร้านนะครับเขาจัดการให้เขา print test ให้บางทีก็อาจจะมีจำนวนนับที่เพิ่มขึ้นมาแบบห้าสิบหรือประมาณสักอ่าไม่ไม่เกินห้าสิบหรือไม่เกินร้อยยังโอเคครับแต่ถ้าแบบหกเจ็ดร้อยเนี่ยแสดงว่าเครื่องไม่ใช่เครื่องใหม่นะครับเครื่องใหม่ต้องขึ้นศูนย์ศูนย์แบบนี้นะครับผมหรือไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับผมไม่เกินหนึ่งร้อยนะครับนี่เส้นก็ออกมาครบอันนี้คือพร้อมใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมในการอ่า reset เครื่องใหม่แล้วการ print test หัวพิมพ์นะครับผม นี่นะครับเป็น Epson L นะครับผมสามสองหนึ่งศูนย์นะครับเป็นแทงแท้จากโรงงานนะครับผม นี่นะครับ ใครที่มองหาอยู่ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องปริ้นที่หัวพิมพ์ค่อนข้างที่จะทนนะครับ ทนกว่าต้องต้องถ้าถามผมนะครับ อย่างอย่างผมเป็นช่างเนี่ยผมมองว่าเป็นเครื่องปริ้นที่หัวทนที่สุดในบรรดาเครื่องปริ้นที่ปริ้นสีได้นะครับผม เพราะหัวพิมพ์กับตลับจะแยกกันนะครับ ข้อดีของเขาอย่างที่ผมบอกปริ้นสีคมปริ้นสีสวยนะครับผมแต่ข้อเสียคือรุ่นนี้อาจจะปริ้นไร้ขอบไม่ได้นะครับปริ้นแล้วก็จะมีขอบนะครับผม นี่นะครับ ก็ถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ฝากพี่ๆนะครับ ผมกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ